Miss Queen Star ไม่ได้ต้องการความงามอย่างเดียวแต่ต้องการความสามารถและเป็นความสามารถที่พิเศษนะครับเป็นความสามารถที่มีเสน่ห์อันนี้ต้องถือบอกว่าเกณฑ์การตัดสินเนี่ยต้องการคุณภาพมาก qualify สิ่งที่แบบ คุณสมบัติของของผู้เข้าประกวดเนี่ยผู้ที่จะชนะเนี่ยต้องมีความสามารถสูงมากนะครับคือทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่ คาดไม่ถึงสำหรับสาวประเภทสองจะทำได้นะครับ ก็ตื่นเต้นท้าทายและชวนให้แบบคนดูเนี่ยลุ้นไปด้วยเช่นไปตามบ้านร้างซึ่งเหมือนเหมือนเหมือนรายการสยองขวัญแบบชวนช็อกทั่วไปขณะที่บางสัปดาห์เรื่องเกี่ยวกับความสวยงาม เป็นนางแบบ เป็นนางแบบเราต้องสวยให้ได้ขณะเดียวกันเป็นนายแบบฮะมีทั้งแบบสองเพศในวันในในในคนเดียวกันเอาคุณต้องเป็นชายหนุ่มที่หล่อให้ได้และคุณต้องเป็นหญิงสาวที่สวยให้ได้ไปอยู่ที่ชายหาดและเดินในชุดว่ายน้ำโอ้ ฮะอะไรเนี่ยนะอันนี้เป็นสิ่งที่แบบท้าทายความสามารถของผู้เข้าประกวดอย่างมากความความสามารถรอบด้านของของผู้เข้าประกวดและเสน่ห์ในการถ่ายทอดของเขาพี่ต้อว่าอันนี้มากกว่าไม่ได้อยู่ที่ความสวยความงามแต่โอเคล่ะความสวยงามเป็นสิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาผู้คนแต่สำคัญที่สุดก็คือเสน่ห์ เสน่ห์ทางการแสดงเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากนะที่บอกว่าทุกเพศไม่ว่าจะชายจริงหญิงแท้หรือหรือกระเทยหรือสาวเพศสองเนี่ยต้องมีเสน่ห์นี้ทำให้คนเนี่ยเข้ามาหา
Now I'm saving all my loving for someone who's loving me. Go on now, go. Walk out the door.
เมื่อมีพื้นที่เปิดให้แล้วเนี่ยความสามารถเท่านั้นจะทำให้คนเนี่ยอยู่คุณอยู่ได้โดดเด่นกว่านานกว่าคนอื่นถ้าคนคุณไม่มีความสามารถคนอื่นที่อยู่อยู่หลังจากคุณและมีความสามารถมากกว่าคุณพร้อมจะทำหน้าที่ตรงนี้เออสาวเพศสองที่มีความสามารถเอาเอาง่ายๆมิสทิฟฟานี่สวยงามขนาดนั้นนะครับอย่างน้องปอยตรีชฎามีงานทุกวันนะครับเออมิสทิฟฟานี่รุ่นหลังๆนี่มีงานระดับต่างประเทศด้วยนะครับอันนี้ถือได้ว่าเปิดโอกาสให้เขาแล้วก็ให้เขามีความรู้สึกมีศักดิ์ศรีมีศักยภาพในตัวเขาเองด้วยว่าเออเพิ่งได้ประกวดมาแล้วไม่ใช่ได้มงกุฎมาแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นมิสทิฟฟานี่ปีนั้นแต่ว่ามีงานการทำตามตามมาต่อมาอันนี้พี่เราถือว่าเราเปิดโอกาสให้แล้วก็สังคมก็ยอมรับมากขึ้นขึ้นอยู่กับว่าตัวเขาเนี่ยรักษาระดับคุณภาพนี้แล้วก็ทำตัวเป็นสาธารณประโยชน์ได้ต่อเนื่องอย่างจริงจังหรือเปล่านะครับสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่น่ารักที่สุดคือบอกว่าให้โอกาสคุณแต่คุณต้องเป็นคนดีนะคุณต้องทำประโยชน์ได้จริงๆนะและยิ่งคุณเป็นสาวเพศสองคุณยิ่งต้องทำมากกว่าคนอื่น แต่ถ้าคุณทำไม่ได้หรือว่าคุณทำไม่จริงจังคุณทำเล่นๆทิ้งๆขว้างๆคุณทำเพื่อจะออกสื่อคุณก็จบอยู่แค่นั้นคุณก็ไปไกลกว่านี้ไม่ได้